เกาหลีกับญี่ปุ่นนะหน้าคล้ายๆกัน
<laughs> แยกไม่ออกนะ
เหมือนเหมือน ใช่แยกไม่ออก แต่เวลามันคุยกันจะฟัง
พอได้ใช่ไหม
พอได้เวลาอิริโกโตะอะไรเราก็รู้แล้วเป็นญี่ปุ่น
พอได้อยู่ <laughs>
มันมันจะมี ในร้านอาหารทะเลร้านนี้กำลังดัง
ไหนฮะ
นี่นี่นี่ร้านเจโน
ผมว่าจะมาจะมากินหลายครั้งแล้วไอ้วันรอบก่อนผมมากินโก้ซีฟู้ดเนี่ย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่หนองเกตุใหญ่หนึ่งแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ป้ายไม่ค่อยไม่เห็นมีป้ายเลย
มันไม่ยอมโชว์ป้าย
อ๋อนี่ไงมีเขียนแล้วไงเปิดแล้ววันนี้ Dinosaur Kingdom
เออนี่ไงตรงนี้เจอแล้วเห็นแล้ว เพราะมันเล็กนิดเดียวเอง
ไม่ใช่ปู่แล้วพ่อ
ใช่เหรอ
เลี้ยวซ้าย
ใช่
มาแล้วก็ต้องไปแล้วนาราลูก
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ดูน่ากลัว
ไดโนเสาร์พัทยาอ้าวมีคนเที่ยวเนี่ย
พี่ ก็นึกว่าเป็นของจริงของปลอมสักงั้น
ของจริงหรือเปล่า
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มันมองเราอยู่
เออ
โอ้เยอะนี่นี่
มันมองพ่ออยู่
มีหลายตัวนะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
หลายตัว
ไม่อยู่เลยป๊าป๊า
ก็รออย่างนี้ไงสวัสดีครับเช้านี้นะเราอยู่ที่ Dinosaur Kingdom พัทยานะครับ ดูดินี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ไปดูไดโนเสาร์ห้องจำหน่ายบัตรเนาะ
ไดโนเสาร์
เด็กเข้าฟรีเหรอเด็กโต อ๋อเด็กโตนาเป็นเด็กโตแล้ว
เต้นหกตัว
ไหนตั๋วอยู่ไหนนี่ลูกตั๋วอยู่นี่ไป สวัสดีครับ โอเคครับได้ตั๋วมาแล้ว สองร้อยบาทนะครับนี่ ตามมาเลยเพื่อนๆ <laughs> ครับก็ วันนี้ครึ้มๆนะครับพัทยาแต่เมื่อคืนฝนตกหนักมากนะ แต่เรารอพ่อก่อนลูก นี่นี่นี่ <laughs> ทางเข้า Dinosaur Kingdom
หนูคือไดโนเสาร์แทน
เย่
แย่
เย่ เย่มาครับ
สวัสดีคร
ดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับครับ ขออนุญาตตรวจใบเสร็จปั๊มข้อมือนะครับ
ดาราให้พี่เขาตามที่ข้อมือก่อน
โทษนะครับ
ค่ะ
เยี่ยมเลยขอบคุณครับ
ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์
ครับ
ส่วนทางออกจะอยู่ทางห้องแอร์ห้องของนี้นะครับ
ได้เลย
ติดขัดตรงไหนสอบถามพนักงานนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ มาถึงไดโนเสาร์แล้วนี่อาหารไดโนเสาร์หรือเปล่าเป็นเนื้อหรือเปล่าเนื้อทีเร็กซ์หรือเปล่านารา ใช่ไหม นี่เขาเปิดใหม่นะครับ
อันนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชค่ะมันไม่กินคนหรอก
อันไหนครับ
แต่ตัวมันแค่ยาว
คอมันยาวไหม
คอมันยาวแต่มันกินผัก
โหตัวใหญ่มากเลยนารา โอ้ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไป เราต้องศึกษา
ก็นะครับเห็นเพื่อนๆใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวนี้แบบ happy มากครับ ดู YouTube แล้วรู้ว่ามีของเล่น ของโชว์อะไรเยอะแยะมากมายที่ ที่สถานที่ท่องเที่ยวตามแต่ละจังหวัดเนาะก็ขอบคุณหลายๆช่องนะครับที่ทำรีวิว แต่เด็กน่าจะชอบอยู่ครับที่เนี่ยวันนี้ก็ดีครับแดดไม่ได้แบบเปรี้ยง เพราะว่าถ้าแดดเปรี้ยงนี่นาราไม่ได้ใส่หมวกมาด้วยมีผมใส่หมวกอยู่คนเดียวแดดเปรี้ยงนี่คงจะร้อนต้อง มื้อเช้าแบบนี้ก็โอเคครับครึ้มๆนารา นี่มา ดีครับ
หนูอยากขี่ไดโนเสาร์อะ
อันนี้ขี่เสียเท่าไหร่เอ่ย
สนใจนั่งตัวไหนครับจะเป็นตัวตามราคาป้ายเลยครับผม
ตัวละร้อยอ๋อ อยากขี่เหรอ แต่ไปเดินเที่ยวก่อนนะกลับมาขี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขอเดินเที่ยวก่อนขอบคุณครับ
เฮ้ยน่ารัก
นี่ถ้าขี่จะไดโนเสาร์ครับก็เลือกเอาเลยตัวไหน <laughs> ไดโนออกไข่สามร้อย ไดโน walking สองร้อย ไดโนสกูตเตอร์ร้อยหนึ่ง ไดโน ไรเดอร์หนึ่งร้อย เนื้อที่พอมีให้เด็กได้ชื่นชมว่าค่าเข้าก็โอเคนะครับ make sense อยู่ คนละหนึ่งร้อยบาท ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กหนึ่งร้อยแต่เด็กเล็กๆมากเล็กกว่าเก้าสิบเอ็ดเซนรู้สึกว่าจะไม่เสียเมื่อกี้เนี่ย นี่ ร้องร้องอะไรนะร้านนี่ โอ้ย นารา นารา อันนี้เป็นเสียงจริงหรือเปล่า <coughs> ตรงนี้เขาเพิ่งสร้างนะครับเนี่ย แต่นักท่องเที่ยวยังไม่ได้เข้ามาเท่าไหร่ น่าจะพัฒนาได้อีกหลายอย่าง แต่เด็กน่าจะชอบอยู่ น้องถ่ายรูปอะไรน่ารักได้เห็นไหม นี่ มีเสียงขู่ด้วยนะ นาราวิ่ง
เมื่อกี้มันถุยอะไรออกมา
ใช่เหรอมันถุยเหรอ อืม
มันถุยใบไม้
ตัวนี้กินพืชได้กินเนื้อรู้ไหม กินพืชนารารู้ได้ไงว่ามันกินพืชตัวเนี้ย
นั่นน่ะก็มันกิน พืชอยู่นั่น
<laughs> ก็มันกินพืชอยู่นั่น อ๋อมีมีต้นหญ้าขึ้นในปากมันก็คือมันกินพืชอยู่นั่นใช่ไหม นี่เขาสายไฟเนี่ยกัน กันไดโนเสาร์ออกเห็นไหมน่ะ
เอ๊ะ มาเลย เจ๊
โอ้มาถึงนี่แล้วนารา
เจ๊ เจ๊
ตรงนู้นก็มีมั้งนาราลูก
ขึ้นรถไปกูคันยิบแน่นอน
เขาไม่ให้จับนะเนี่ยข้างในนี่ก็มีนาราน่ะ เทเลสเทเลสนารานี่สิ มีไอติมกินไหมดูซิมีไอติมไหม ดูซิมีอะไรกินบ้างมีไอติมกินไหม โอ้มีเมนูไอศครีมด้วย นารากินไอติมไหมนี่ไหมลิ้นจี่ไหม
ลิ้นจี่มีด้วยเหรอ
น้องมีลิ้นจี่ไหม
มีตามรายการได้เลยครับ
อันนี้ เอาโยเกิร์ตอะหมดไหม
อ่ายังมีครับผม
เอามาให้พี่
เอาหนูอยากได้ไอ้แตงโมอ่ะ
เอาแตงโมแตงโมมีไหม แตงโมมีไหมครับ ได้ครับ ยุงเยอะเนี่ยเลยนะ
หนูขอกินแตงโมดู
โอ้โห นี่ยุงเลือดตบเป๊ะ
อ่าแตงโมหมดครับผม
บอกแล้วไง เยอะ
อ่าอันนี้ก็หมดครับผมแตงโมก็หมดครับ
เออมีอะไรเหลือ
อ่าตอนนี้จะมีเหลืออ่าไมโลครับผม
ไมโลเหรอ ไมโลยี่สิบบาทเนี่ย
ใช่ครับ
เอาไมโลยี่สิบบาทไหม
เอ่อ
พี่ฝากทิ้งขยะนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
ลิ้นจี่หมดอะสิเอาเล่นอันตัวเนี้ย โหเมื่อกี้ยุงกัดพ่อแบบเลือด กระฉูดเลย โหตัวนี้ใหญ่มาก โหนะตัวนี้ใหญ่มากเลยอะสูงมากเลยอะ ดูดิ พ่อจับคอมันได้แล้วจับคอมัน โหเขาร้องหานาลานาลา มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ โหตัวนี้สูง พาเด็กๆมาต้องระวังเวลาก็ใส่กระโปรงขาสั้นมาดีฉีดยากันยุงมาหน่อยพาเด็กมาต้องระวังครับเดินเข้าป่าช่วงนี้ หน้าฝนเพราะว่าเดี๋ยว <coughs> ป่วยเนาะไข้เลือดออก ตอบอีกแล้วนาราอยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง โอ้นี่ไดโนเสาร์หรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ ฮะ ตัวนี้เอาใส่หางได้
อยากเข้าไปอ่ะ
เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้ามี มาลูกมางี้ นารา หรือมีอะไรอีกมีอะไรอีก กว้างเหมือนกันนะครับตอนแรกผมนึกว่ามีแค่แค่โซนข้างหน้านี่เขายังก่อสร้างไม่เสร็จอย่างเงี้ยเขายังก่อสร้างอยู่ นะครับสัก ไปปลายปีน่าจะแบบ ใกล้เสร็จสมบูรณ์หรือเปล่าแต่ช่วงนี้ก็ พาเด็กมาเดินได้ผมก็ต้องมองยุงมาด้วยยุงกัดเมื่อกี้ตัวใหญ่มาก โอ้ ทีเร็กซ์นี่นะ ตอนนี้ไม่เห็นมีเสียงเลยลูก เล็กซ์ ทีเร็กซ์ ทีเร็กซ์ โอ้ หางก็สายด้วยนะ ไปลูกไป ไปดูตัวอื่นบ้าง ร้อนมาลูก <coughs> ฮะร้อนปะ อืมในป่ามีตัวอะไรบ้างนะ ตัวนี้มีปีกนะสัตว์มีปีก เควสซาวโค โคทรัส เขารู้ได้ไงว่าเป็นชื่อนี้ เมื่อห้า ห้าพันล้านปีเขารู้ได้ไงว่ามันเป็นชื่อนี้ ว่าไหม ครับโอ้นาราตู้ไอติมนี้ก็มี กินอันนี้ให้หมดนั่นแหละฮะตัวนี้ร้องแล้วน่ะ ว้าว ตัวใหญ่เหมือนกันนะ โอ้ตรงนี้มีเยอะเลยอะนารา ตายแล้วเด็กๆจะชอบไหมฮะนาราเด็กๆจะชอบไหมที่เนี่ย นาราคิดว่าชอบไหม
ชอบ
เพื่อนๆนาราจะชอบไหมลูก
อาจจะกลัวใช่แต่
อาจจะกลัวก็ได้ใช่ไหม มางี้นารา ตรงนี้ก็มีหลายตัวนะร้าน <laughs> นารากินไอติมไปด้วยฮะดูไดโนเสาร์ด้วย เดินแบบเพลิดเพลินมากกินไอติมหลั่นล้าหลั่นล้าไอติม หลั่นล้าหลั่นล้าดูปากซะก่อน ดูหกเลอะไปหมดแล้ว <laughs> อืม ถ้าเราเดินผ่านเขานี่เขาจะแบบ ตาเขาตาเขาก็พริบได้ด้วยนะล่ะ โอ้ เฮ้ยนั่นใช่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะจับได้เหรอ
น่ารัก
จับได้เหรอ ดูมันจะกัดลูก
ไปไหน
เฮ้ยจับได้เหรอมี
อ่ะ
ไดโนเสาร์มีตังค์ได้ไงอ่ะ
<laughs> เจ้ามีตังค์เหรอ
เออมีตังค์ได้ไงอ่ะโอ้ โห ถ้ามีตังค์ได้ไงอ่ะ
อือหือเจ้าดูรวยนะ
ดูสิ โอ้เขาน่ากลัวมากเลยนะ เรามีตังค์ให้เขาเหรอโอ้บ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาไปไป
เจอกันอีกนะ
ไปเจอกันอีกนะ โอ้ ฮะ อันนี้เดินไดโนไดโนเสาร์ดูไล่ยุงไปด้วยนะ น้องตัวเล็กกลัว
โอ๊ยทำร้ายมันทำไมมันแผลนะ เฮ้ยเด็กดื้อ
เด็กดื้อมดขึ้นแล้วเด็กดื้อเราอ่ะ มดด้วยยุงด้วย กูแย่งกันแล้วแย่งของกินกันแล้วนะหิวเนี่ย เขาหิวนะลูก อันนี้เป็น ฟอสซิลหรือเปล่านาราฟอสซิลอ่ะกระดูกไดโนเสาร์เหรอ ใช่ป่ะลูก
ใช่ หนูเจอแล้ว
เจอยัง
เจอแล้ว
อันนั้นส่วนหัวหรือส่วนหางมันลูกเนี่ย
ไดโนเสาร์ใหญ่กว่าเราอีก
ใช่นี่อันนี้ส่วนปากมันอันนี้ส่วนเขี้ยวมัน แล้วนี่ส่วนไหนเนี่ย อันนี้ก็เป็นหัวโอ้มีมีหลายตัวเหรอนาราเนี่ย
ค่ะ
เออ
อันนี้อาจจะเป็นรูรูเสยผ่านไปแล้ว
สูญพันธุ์ไปแล้ว
หนูคิดว่าของจริง
ของจริงใช่ไหมนะเขาไปขุดมาอย่างนี้ไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อะ
ก็ Alive Dinosaur นะ มี การเคลื่อนไหวของหางของหัวเด็กๆน่าจะชอบครับแบบนี้ ร่มรื่นนะแต่อย่าลืมทายากันยุงมาเยอะนะถ้าเด็กพาเด็กมาเดิน เที่ยวที่นี่ยุงเยอะ แต่ละตัวนี้มันแบบ กินอะไรเนี่ย
มีเบบี
มีเบบีด้วยเหรอนี่
นั่นแหละเบบีมันป๊าป๊าจับได้ไหม
เฮ้ยจับไม่ถึงเลยอุ้ย มีต้องระวังนะตัวนี้เป็นไฟฟ้าหรือเปล่า electric อ๋อไม่ใช่ อ่า baby เอ้ย baby
อันนี้น่ารักฟันสะอาด
แปรงฟันเหรอ
ดูฟันมันสิสะอาดมาก ฟันแม่มันผุเลย
ฟันผุแม่ใช่ฟันแม่ผุ
แม่ฟันผุ
ไปลูกไปให้อาหารหมู แต่เราก็จะเดินวนออกไปข้างนอก
ไปเล่น
เล่นตรงไหนไงฮะ
เล่นของเล่นหนูเนี่ย
ที่ไหนอ๋อ อุดอุดอุด หมูมันจะพังกรงมาเนี่ยกินโกโปรเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมหมูอันนี้
ไม่รู้
pot belly pig มันเป็นหมูแบบหมูเลี้ยงดูสวยๆ นี่ดูลิ้นเนี่ยดูลิ้นเนี่ย อุดอุดอุด
วัวแปรงฟันบ้างหรือเปล่า
แปรงฟันยังไงล่ะไปลูกไป ขาตัวเองแดงแฉเลยอ่ะ มา เดี๋ยวกลับบ้านพ่อเอายาทาให้ เต็มเลยลูก เต็มเลยเห็นป่ะ
น่ากลัวนะ
น่ากลัวเข้าไปนี่โดนกัดนะ
มันไม่กัดเราหรอก
จริงๆเหรอ แล้วแล้วแล้วพรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้จะกัดเราไหม
พวกดีไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อ
มันมีพ่อแม่ลูก
ไม่กินเนื้อกินอะไรกินกระดูกเหรอ
ไม่ มันกินพืช
อ๋อพรุ่งนี้กินพืช
เอ๊ะมันมีพ่อ แม่แล้วก็ลูก
ใช่พ่อแม่ลูกสามตัว
ฟันสะอาดกันทั้งหมดเลย
ไป
มันยิ้มให้เราอะ เห็นไหมมันยิ้มให้เรา
ฟันสวยจังเลยเขาไปจัดฟันที่ไหนมาน่ะ
มันยิ้มให้เราป๊าป๊ามันยิ้มให้เรา
เออ ไปเราไปนั่งขี่
เราไป
มอเตอร์ไซค์
ขี่ของเล่นแล้วเราเราก็ไปในนั้นได้ไหม
มอเตอร์ไซค์ไดโนเสาร์ ใช่เข้าไปในนี้ทางออกไง Is the exit.
เราไปขี่ของเล่นแล้วก็ไปตรงข้างในนั้นเนาะ ว่ามีอะไร
ใช่ ตรงนี้เป็นทางออกไง อันนั้นนะลูก เขาให้ ร้อยหนึ่งให้พี่เขาเลย
ขี่อันไหนครับ
ฮะ
ขี่อันไหนครับสกูตเตอร์เหรอครับ
อันไหนได้บ้างอยากขี่ไหนลูก หืม อยากขี่ไหน
ตัวใหญ่นี่จะเป็นตัวโยกครับถ้าไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ อันนี้หนึ่งร้อยบาทสกูตเตอร์หนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นตัวเดินครับเดินด้านนอกสองร้อยบาท
ตัวเดินสองร้อยอ่ะ ตัวเดินสองร้อยนะนะ
สกูตเตอร์ก็เลยครับ
อันนี้เหรอ ร้อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับซื้อบัตรซื้อบัตรที่ร้านค้ากันเลยครับ
โอเค นี่นะลูกมาเวลา เวลามานี่ ขอบคุณครับ ต้องมาซื้อบัตรก่อนนะซื้อบัตรขี่ ไดโนเสาร์ ตัวใหญ่เหรอ เนี่ยน้อง
อันนี้เดินหน้านะครับ ถ้าจะถอยหลังก็ตรงนี้ครับ ความเร็วจะอยู่ที่เราบิดเลยนะครับ
ฟังพี่เขาหน่อย
เราเสียงเพลงหายบิดได้เลยนะครับ บิดได้เลยครับฝั่งโน้นฝั่งโน้น
หยุดก่อนนี้
อย่างเงี้ยครับ
เออ
เลี้ยวด้วยนะครับ
เบาๆลูกเบาๆเออ <laughs> เฮ้ยเร็วจังเลยไดโนเสาร์ตัวเนี้ย บิดไปเลยลูกบิดไปเลยบิดไปเลย ไม่ใช่อย่างนั้นลูก หมุนงี้บิดงี้เขาเรียกบิดงี้บิดแล้วก็บังคับไปซ้ายไปขวาได้เออ แล้วบิดบุดเข้ามาในครับมันนี่ทำไมล่ะ
ป๊าป๊าลากหนูไปตรงนั้นก่อน
หมุนไปงี้ เออ แม่ตัวใหญ่เท่าไหร่สองร้อย
อันนี้สี่ร้อยครับแต่ถ้าเป็น
ตัวไหน
ตัวนี้นะครับ
ตัวที่เดินนะ
โอเค โอเคครับก็ ขี่ไดโนเสาร์เรียบร้อยแล้วนะครับเดินไปรอบหนึ่งก็ น่าจะเป็นกิโลเหมือนกันนะครับเดินกว้าง นาราไปไหนลูก เข้าทางนี้ไหมลูกเข้าทางนี้มั่ง อ๋อมีของขายไงลูก อ๋อเขาเพิ่งจะเอาของมานี่ไง เขากำลังเขากำลังจัดอยู่นะ ไปออกฝั่งนี้ลูกออกแล้วจะออกแล้วใช่ไหม ออกยัง
ออกแล้วแต่ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่มีอะไรเลยที่ที่ซื้อตั๋ว ticket ไง ที่ซื้อ ticket ไง โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> vlog วันนี้พานารามาเดินเที่ยวชม Dinosaur Kingdom นะครับเผื่อเพื่อนๆพาเด็กๆมานะครับค่าเข้าก็ไม่แพงนะครับพาเด็กมาเดินเที่ยวได้ที่นี่ครับเด็กน่าจะชอบอยู่แหละนะครับนารายังมีคำถามอยู่ยังตั้งคำถามอยู่ ยังข้องใจอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ นะโอเคครับวันนี้ก็ขอจบ vlog ไว้ประมาณนี้นะครับที่ Dinosaur Kingdom นะอย่าลืมนะครับวันวันสองวันนี้เรายังเรายังอยู่ในพัทยากันอยู่ครับเดี๋ยว ไปทำคลิปวิดีโอนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ด้วยกัน ไปรีวิวแล้วไปดูด้วยกัน นะ โอเคบ๊ายบาย ร้อนไหม ร้อน แนะนำเพื่อนมาเที่ยวที่นี่ไหมแนะนำไหมผ่านไหม
ค่ะ ผ่านแล้วก็สนุกแล้วก็เออแถมน่ากลัว
น่ากลัวอะไรน่ากลัวเต่าน่ากลัว ฮะ
จะไปกลัวเต่าทำไม
เออโอเค
กลัวไดโนเสาร์แท้สิ
เออ
กินคนเนี่ย
เออ
เลือดมีตรงฟันนะคะ
เออโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย